รัฐบาลและกระทรวงกลาโหมจะสามารถปิดสวิตช์การปฏิวัติรัฐประหารได้กี่โมง ที่ผ่านมานะครับเราถูกการปฏิวัติรัฐประหารของประเทศไทยมาหลายสิบครั้งนะครับทำให้ประเทศไทยนั้นเดินช้าในโลกใบนี้ จึงมีแนวคิดนะครับในรัฐบาลประชาธิปไตยในปัจจุบันว่าถ้าสามารถแก้ไขพระราชบัญญัติของกองทัพต่างๆ โดยเฉพาะพรบกลาโหมนั้นจะสามารถหยุดการปฏิวัติหรือยับยั้งได้หรือไม่อย่างไร มีคนถามว่าถ้าเกิดไปใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญนั้นจะไม่ดีกว่าหรือเรียนอย่างนี้นะครับ ทุกครั้งก็มีอยู่ในรัฐธรรมนูญ แต่เมื่อฉีกรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องการปฏิวัติรัฐประหารอะไรได้ แต่ถ้าเรามีการแก้ไขพระราชบัญญัติในเรื่องที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ เราสามารถยับยั้งในการก่อรัฐประหารหรือการปฏิวัติได้ครับ หลักๆนั้นเป็นการให้อำนาจโดยเฉพาะรัฐบาลนั้นระงับหรือยับยั้ง เช่น ทราบความมาว่ามีนายทหารเหล่านั้นหน่วยนี้กำลังเตรียมกำลังในการเข้ายึดอำนาจ